สวัสดีครับ FC สิงห์ทุกท่านนะครับ วันนี้อีกหนึ่งวันที่เป็นวันพิเศษนะครับ สิงห์นำ พระองค์ครูนะครับ นี่คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางนะครับ เป็นพระบ้านเกิดของสิงห์นะครับ พระองค์นี้เนี่ยอายุ 700 ปี ขึ้น เพราะฉะนั้นการจัดสร้างพระผงสุพรรณเนี่ย แต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์เนี่ยสร้างจาก คำกล่าวเขาเรียกในตำราโบราณเนี่ย นะครับที่เขียนไว้เนี่ยสร้างจากบล็อกไม้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในบล็อกไม้เนี่ยเพื่อน เวลามีการแกะตะไบ แกะร่องรอยของความคมของแขนของคอของลำตัวทุกอย่างขององค์พระเนี่ย เราจะเห็นเสี้ยนไม้รอยบล็อกของแม่พิมพ์ที่เป็นเสี้ยนๆ เกิดขึ้นในองค์พระนะครับทั้งด้านหน้านะครับด้านหลังอาจจะเห็นบ้างเล็กน้อยเพราะโดนรอยนิ้วมือกดนะครับเดี๋ยวเราไปชมพระองค์จริงกันนะครับนี่ครับนี่คือพระผงสุพรรณนะครับหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ เป็นพิมพ์หน้ากลางนะครับเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ เนื้อความเก่าธรรมชาตินะครับเนื้อจะออกโทนน้ำตาลไปทางน้ำตาลเข้มนะครับ รอยตัดตอก ขององค์พระเนี่ยถือว่าชัดเจนนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เราชมกันไปช้าๆนะครับวันนี้เรามีเวลาเรามาชมเรียนรู้หนึ่งในเบญจภาคีนะครับที่เป็น พระอมตะของสยามเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูโลงกล้องเล็กนะครับเราไปดูเสี้ยนเห็นไหมครับเพื่อน เพื่อนเห็นตรงลำคอไหมครับรอยเสี้ยนต่างๆเนี่ยรอยที่เป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ยนี่คือเสี้ยนเกิดจากบล็อกในแม่พิมพ์นะครับด้านข้างครับตรงนี้นะเราดูกันนะเดี๋ยวผมสิงจะให้ดูชัดๆนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยรอยเสี้ยนต่างๆเนี่ย ตามซอกแขนต่างๆเนี่ยคือชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของ เสี้ยนหรือบล็อก เป็นเอกลักษณ์นะครับนี่เห็นไหมตรงช่วงท้องขององค์พระเห็นไหมครับเนี่ยรอยเส้นๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวสิงหามุมชัดๆให้นะครับ นี่ครับแล้วตรงนี้เป็นรอยนิ้วมือเห็นไหมครับตรงหน้าอกขององค์พระนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระผงสุพรรณเนี่ยเพื่อนด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับลักษณะโบสถ์พระโบราณเนี่ย ขององค์จัดการในการจัดสร้างเนี่ยสุความใหญ่ความเล็กเนี่ยไม่เท่ากันบนจะใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันไปแต่สิ่งที่สำคัญดูเนื้อนะครับ ดูความเก่านะครับดูเนื้ออายุ700ปีขึ้นเป็นผ้าดินเผานะครับเราจะเห็นนะครับเมื่อพิมพ์ได้ส่วนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยความเก่าธรรมชาติจะตามมาเพื่อนเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับนี่คือเป็น เขาเรียกว่าพระอมตะอีกหนึ่งองค์นะครับที่เป็นพระบ้านเกิดของสิงห์แล้วเป็นพระแท้ที่ดูง่ายองค์นี้สิงห์ได้มาก็ต้องมีถึง20ปีขึ้นนะครับครูบาอาจารย์ให้ ให้มาสำหรับเป็นองค์ครูนะครับเราไปดูด้านหลังรอยนิ้วมือเพื่อนรอยนิ้วมือจะห่างครับแล้วเป็นใหญ่ๆแต่ละเส้นครับมีรอยเชื่อมกันอย่างเงี้ย อันนี้คือรอยนิ้วมือของท่านฤาษีที่การในการจัดสร้างครับตามประวัติที่เล่ากันมานะครับรอยนิ้วมือต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือใช่เลยนะครับนี่คือพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมบอกในการใช้จุดจ่ายตังค์นะครับของสิงห์เนี่ยเวลาใช้เนี่ยเราดูเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรอยพวกเนี้ยเสี้ยนที่เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับเนี่ยตรงใต้แขนนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยชัดเจนมากนะครับเนี่ยตรงท้องขององค์พระเห็นไหมครับเสี้ยนเสี้ยนเป็นเส้นๆนี่คือตำหนินะครับ แล้วช่วงนิ้วมือเพื่อนเห็นไหมครับคมเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นคมเหมือนสันมีดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะคราบกุคราบเชื้อราต่างๆที่เพื่อนเห็นตามองค์พระต่างๆเนี่ยนี่คือความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับอายุ700ปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิงห์นำมาให้เพื่อนชมกันนะครับ ก็อย่างที่บอกชมกันนะครับชมภาพบรรยากาศกันชมโดยรวมกันว่าพระแท้อีกหนึ่งองค์เนี่ยที่ดูง่ายนะครับณปัจจุบันนี้ดูพิมพ์ให้ได้เมื่อพิมพ์ได้นะครับความเก่าธรรมชาติหรือมวลสารนะครับก็ต้องได้นะครับ นี่คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลาง ครับโอ้โหใช่ไหมมองตรงนี้เราจะเห็นหมดเลยไหมครับเนี่ยรอยตำหนิต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ย ที่ผมกำลังจะชี้ให้เพื่อนดูเนี่ย เส้นต่างๆนะครับเนี่ย ที่เย็นหยักๆลงมานะครับใหญ่ๆในตรงลำคอนี่เพื่อนเห็นชัดเจนครับเนี่ยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตำหนินะครับถ้ามองมุมนี้เราจะเห็นเลยครับเดี๋ยวลองกล้องเล็กดูครับให้เห็นกัน เส้นต่างๆเนี่ยตามขอบตามร่องแขนต่างๆ ขององค์พระตรงลำคอเนี่ยนะชัดเจนนะครับนี่คือ เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นตำหนิที่สิงห์ใช้ในการจุดจ่ายตังของพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้ากลางองค์นี้นะครับและนี่หนึ่งในเบญจภาคีครับเพื่อนๆครอบครัวสิงห์หรือ FC สิงห์ต่างๆนะครับ ถ้าดูคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สิงห์นะครับวันหลังก็จะนำอีกหลายๆองค์มาให้ชมกันไปนะครับวันนี้นะสิงห์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามสิงห์นะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วท่านจะมีพระแท้สวัสดีครับ